สวัสดีสรค,ครับวันนี้ผมจะสอนวิธีทำปกเฟซบุ๊กนะครับอันนั้นขอรับเพลงก่อนครับไปนี่เปน็นนั่งน,นัีงอีสับทำงงครับ ภาพภาพปอกไฟป,ปุ๊กนะครับใครจะเอาภาพนี้มาทำก็ได้นะครับนี่นะครับก็ตัดนะครับตัดนีรนะแล้วแต่คุณจะตัดยังไงครับแล้วแต่คครับผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวครับนะี่ครับสมมติผมตัดใช่นนะเราก็เซฟไปครับ แต่คุณจะเซฟใหม่ไม่ใช่เรื่องผมรมเซฟนี้นะครับง่ายๆครับอย่างอื่นต้องมีโปรแกรมตัดอ่ะนะครับไม่มีก็ทำไม่ได้นะแล้วก็สร้างกระดาษมาครับ หนึ่งครับสามหกสี่นะครับสิบหกปิดนะครับแล้วอันนี้เราก็เอารูปมาครับเอาูปเข้ายังไงวะไม่เป็นวะเอาอันนิ้กดพิดไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าเอารูปเข้าไงง่ายๆผมสอนทำนี้เลย ไน่สับออกมาดีนี้หายากนะคนี่ย่งเตรมนี่ยเอามาเยายาลยน,นี่ับ จัดนะครับพอดีผมทำกระดาษไม่ได้เกินนะครับก็ให้เรากดนะครับกด Control C อนโทรลแล้วกด T นะครับนี่ยหรือคือปุ่มไข่แม่งจะ่พังจะตายครับให้กดนี่ครับให้กดไหนวะนี่นะครับนี่ครับท่องค่ะปุ่มไข่พังครับกดนี่ครับไม่พังมันก็กดแบบที่กูบอกเนี่ย แล้วเราก็มานะครับกดนี้ลากมาแนวข้างหนังกระยาดนะครับไม่ใช่ทิ้งนะทิ้งกูไม่รู้นะนี่ครับเราคัดไปนะแล้วก็ให้แป้นกดคอนโทรลทีเหมือนกันครับแล้วคราวนี้ก็ย่อลงมาครับย่อให้มันนิดนึงอครับเราจะให้นัสไตล์คนครับ แล้วกดเ n อร์นะครับแล้วมาข้นมาอีกครับแล้วกดคอนโทรล T มันกดเหมือนเดิมครับแล้วก็มาปรับขนาดเหมือนเดิมครับจะใครต้องการยังไงก็แล้วแต่คนครับใครจะเอาอยัางไงเอารูปอะไรก็ได้ครับไม่ได้ว่า กด enter ครับถ้าต้องการอย่างนี้กด enter ครับวจะเอาอีกลาออกมาเหมือนเดิมครับกด control T ก่อนเลยครับปรับขนาดครับนี่ครับ,ระนะรบจะเอาอีกกดลากออกมาเหมือนเดิมครับกด control หมื T อนเดิมครับ กดย่อเหมือนเดิมเนี่ยแค่นี้แล้วอ,อีกก็ลากมามาพอนะครับแค่นี้ครับนครับนี่กดเซฟครับ ให้กดแลวเราใช้เป็นนี่นะครับนี่นครับบันทึกครับตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ จพีนะครับกดถึงทนะครับอไทยสนปครับ